และสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่อำเภอชะอำได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ วันที่ 4 เมษายน 2565 นายภัคพัฒน์ สงวัฒนายุทธในอำเภอชะอำในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอชะอำเป็นประธานเปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีเทศบาลเมืองชะอำอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรจิตอาสาทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันณวัดไทรย้อยอำเภอชะอำ